สวัสดีครับ ก็อย่างที่น้องๆเห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ วันนี้เราจะมาเตรียมตัวที่จะล้างเครื่อง Mac ของเรากัน แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้ง OS X El Capitan นะครับ แบบ step by step เลยนะครับ ก่อนที่เราจะล้างเครื่องเราก็ควรจะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะครับ เรามาลองดูว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนล้างเครื่องนะครับ หนึ่ง ก็คือการตรวจสอบรุ่นที่สามารถติดตั้ง OS X El Capitan ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมีรุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูสไลด์อันนี้นะครับ ก็คือมีรุ่นเนี่ยครับตาม list นี้เลยนะครับ คราวนี้เราจะเช็ครุ่นที่เครื่อง Mac ของเราใช้อยู่ได้อย่างไร ก็คือมาที่เมนู Apple ข้างบนเนี่ยครับ แล้วก็คลิกที่ About this Mac นะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเครื่อง iMac นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นสิ้นปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องผมตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ที่จะลง OS X El Capitan ได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นข้อต่อมาก็คือสำคัญมากนะครับ คือเรื่องการ backup backup แล้วก็ backup นะครับ คือการสำรองข้อมูลนั่นเอง คือผมพยายามย้ำว่า backup หลาย ๆ ครั้ง เพราะว่าตอนนี้เราจะล้างเครื่องใหม่ทั้งหมด format ทิ้งทั้งหมด ข้อมูลเราจะหายไปทั้งหมด แล้วก็เราจะลง OS X เนี่ยใหม่ ข้อต่อมานะครับ ตรวจสอบแอปที่เราซื้อมา ก็คือแอปพลิเคชันบางอย่างนะครับ ที่เราซื้อมาอย่างของผมเนี่ย ก็จะมีตัว Screen โฟร์ ตัวนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาก็เดี๋ยวหลังจากที่เราล้างเครื่องแล้วก็ install ติดตั้งตัว OS X แล้วเราก็ต้องมาต้องต้อง install พวกแอปพวกนี้กลับเข้าไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพวก serial number หรือข้อมูลต่างๆ ที่ใช้ในการ install พวกนี้เราก็ควรจะเช็คไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเรามีเก็บไว้หรือเปล่า หรือว่าหายไปแล้ว เดี๋ยวเวลา install จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ข้อต่อมานะครับ ให้เราเตรียม ยู เอส บี หรือว่า เอส ดี card ก็ได้นะครับ ที่มีขนาดไม่ต่ำกว่า แปด กิกะไบต์นะครับทำไมต้องไม่ต่ำกว่า แปด กิกะไบต์ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับใน step ต่อไปนะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้ไม่ต่ำกว่า แปด กิกะไบต์นะครับ ให้เราเตรียมเอาไว้ ข้อสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องใช้ Apple ไอ ดี นะครับ เพื่อใน step ต่อไปในการดาวน์โหลดไอตัว El Capitan เนี่ย ก็คิดว่าเพื่อนๆ น้องๆ คงมี Apple ไอ ดี กันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คราวนี้เรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือการสร้าง ยู เอส บี bootable สำหรับไอตัว OS X El Capitan นะครับขั้นที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้เราดาวน์โหลดตัว OS X El Capitan นะครับ จาก Apple App Store นะครับ เราไปที่ Apple App Store นะครับให้น้องๆหาตัว El Capitan นะครับ ถ้าใครหน้าแรกนี่ผมเห็นแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เจอก็ให้ลอง search ดูนะครับ หลังจากที่เราเจอตัว OS X El Capitan แล้วให้ลองคลิกเข้าไปดูข้างในนะครับ โอเคครับ ข้างในนี้ก็คือจะเป็นข้อที่เราสามารถดาวน์โหลดตัว OS X El Capitan ได้นะครับ คือตอนนี้อัปเกรดล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนา สองพันสิบหก นะครับ เมื่อสักสองอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สิบจุดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ อ่าไซส์นะครับก็คือ หกจุดสอง กิกะไบต์นะครับอ่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ ยู เอส บี ไม่ต่ำกว่า แปด กิกะไบต์ ตัว install ของตัว OS X El Capitan เนี่ย มันก็ใช้พื้นที่ หก กิกะไบต์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีพวกตอนที่เราจะทำ ยู เอส บี bootable เนี่ย มันก็จะมีการ install หรือว่า set up พวก system utility เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ ยู เอส บี หรือว่า เอส ดี card ที่เรามีเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปด กิกะไบต์นะครับ เพื่อ process ตรงนี้ ก็สุดท้ายครับ price ตัวนี้ฟรีนะครับ ของ Apple ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีเลย ก็ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว หก กิกะไบต์ดาวน์โหลดก็ใช้เวลาพอสมควรก็ให้คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องผมดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็ดาวน์โหลดไปแล้ว หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ลองมาคลิกดูตรง Launchpad ก็ได้นะครับ ผมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ install OS X El Capitan หรือเราจะมาดูที่ Finder เราก็ได้นะครับ แล้วไปที่แอปตัวนี้นะครับ ให้เราหาดูว่าให้เราหาดู OS X El Capitan นะครับ ตัวนี้ครับ install OS X El Capitan ถ้าเรามีตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็พร้อมที่จะสร้างตัว ยู เอส บี bootable นะครับ เพื่อใช้ในการบูตเครื่องของเราในการ install OS X El Capitan นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ format ตัว ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี card ตอนนี้ถ้าจะเห็นเพื่อนๆเห็นที่หน้าจอผมใช่ไหมครับ คือจะมีอยู่ตัว เอส ดี card ผมเสียบเข้าไปแล้ว ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเสียบ ยู เอส บี card เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตยุบตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตยุบตัวนี้ไปนิดนึงนะครับ ให้เราไปที่ Search นะครับ แล้วก็เรียก Disk Utility ขึ้นมานะครับ ให้เรารัน Disk Utility ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการ format การ์ดตัวนี้นะครับ สักครู่นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ตัวยุท Disk Utility นี้โหลดขึ้นมาแล้วครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือตัวการ์ดของเราที่ชื่อว่า อี โอ เอส Digital นะครับ ตัวนี้คือผมจะ format ตัวนี้ แล้วก็จะสร้างตัว ยู เอส บี bootable for สำหรับ OS X El Capitan นะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ erase คือปุ่มนี้นะครับ คือการลบนั่นเอง คลิกเลยนะครับ ตอนนี้มันจะบอกให้เราตั้งชื่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่ไซต์ตัวนี้ของผมนิดนึง ให้เราตั้งชื่อ ยู เอส บี ตามนี้เลยนะครับ คือ Copy จากตรงนี้ได้เลย เรามา Copy ใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว format เราจะเป็น format แบบไหน ให้เราเลือกตัวแรกนะครับ เป็น โอ เอส Extended ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Schema ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น จี ยู ไอ ดี นะครับ Partition Map ก็จะเป็นลักษณะตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราพร้อมแล้วก็ erase ได้เลยนะครับ แต่ก่อน erase ก็บอกไว้นิดนะครับว่าตัวในการ์ดหรือ ยู เอส บี เราก็ต้องให้แน่ใจนะครับว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรที่เราใช้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะโดนลบไปหมดนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วเรา erase เลย คลิก erase ครับ ขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ จนกว่าจะเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้ครับมันจะขึ้นคำว่าตัวอ่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็หลังจากที่มันทำเรียบร้อยแล้วก็คลิก Done ไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งไว้เป็น โอ เอส Installer ตอนนี้เราก็ได้เป็นอ่า เอส ดี card ที่เป็นข้อมูลเปล่าๆแล้วนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ System ที่เป็นของของ Mac นะครับ ก็คือที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ หลังจากนั้นให้เราปิดตัว Disk Utility ไปเลยนะครับ แล้วให้เราเรียก Terminal ขึ้นมานะครับ โอเค Terminal เราขึ้นมาแล้วเรากลับไปที่ Document เรานะครับ ให้น้องๆ copy command ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่ Terminal ได้เลยนะครับ Copy นะครับ แล้วก็มาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับส่วน command ตรงนี้ครับ เราน้องๆไม่ต้องจำนะครับ คือมันผมจะใส่ไว้ใต้วิดีโอนี้ ยังไงก็เข้ามาก๊อปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าตัวจำได้ไหมครับว่าเราใส่ตัว ยู เอส บี ชื่อ ยู เอส บี ของเราตอนที่เราทำการ format ตอนที่เราทำการล้างมันไปก็คือ OS X Installer ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจำเป็นต้องตรงกันนะครับ ถ้าไม่ตรงกันเดี๋ยวมันจะมี error เกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น copy ตัวนี้แล้วก็ enter ใช้งานได้เลย ไม่จำเป็นต้องจำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไงลองดูใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา copy มาวางไว้ที่ terminal ตัวนี้แล้ว ให้เรา enter นะครับ แล้วก็ตอนนี้ระบบจะถาม password เราที่เป็น password admin ที่เรา login เข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ password ไปนะครับ ก็ enter นะครับ ตอนนี้ command ก็จะทำการทำคำสั่งแล้วก็ set up ตัว disk utility ของเรา เห็นไหมครับ ไอตัว disk ของเราที่บนหน้าจอเนี่ย ตัว command เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น install O S สิบ El Capitan ให้เรา แต่ขั้นตอนตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของดิสแล้วก็ความเร็วของเครื่องเราด้วยนะครับ คือมันจะทำการ ติดตั้งแล้วก็ install พวก utility utility แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ในการบูตเครื่องเราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปนั่งทานกาแฟ รอ สักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ ตอนที่มันเสร็จแล้ว แล้วก็เรามาดูstep ต่อไป ก็จะเป็นการติดตั้งแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้process ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะเห็นได้จากหน้าจอนะครับว่า ระบบได้ทำการ make นะครับ disk ที่จะทำการบูตเครื่องของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ copy ไฟล์ที่ใช้ในการบูตเครื่องของเราขึ้นมา แล้วก็ตัวที่เราดาวน์โหลดมา ตัว OS เท็น ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อจะทำการติดตั้ง ก็เครื่องผมเครื่อง iMac นะครับ แล้วก็ เอส ดี card นะครับ ผมใช้เวลาไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าการ์ดผมค่อนข้างเร็วพอสมควร เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะได้ตัวการ์ดที่สามารถบูตเครื่อง Mac ของมาของเราขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วก็เราจะทำการติดตั้งกันนะครับ step ต่อไปก็คือการตอนนี้หน้าจอนี้เราไม่ใช้เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ step ต่อมานะครับก็คือให้เรามา restart เครื่องนะครับ ไปที่เมนู Apple นะครับ แล้วก็ทำการ restart เครื่อง ในระหว่างทำการ restart เครื่องนี้ก็สำคัญมากนะครับ ให้เรา กด คีย์ที่คีย์บอร์ดนะครับ ให้เรากดคีย์ Option ค้างไว้เลยนะครับ จนกว่าเครื่องจะสตาร์ทแล้วก็เราจะเห็นหน้าจอขึ้นมาให้เราเลือกตัวดิสได้นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะใช้กล้องถ่ายแล้วก็เราจะได้เห็นหน้าจอนะครับ ตอนนี้ให้เรากด restart เครื่อง แล้วก็ ที่คีย์บอร์ดให้กดคีย์ Option ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะเห็นหน้าจอที่เป็นดิสให้เราเลือกขึ้นมานะครับ เอาละครับ หลังจากที่เรา restart เครื่องแล้วกดคีย์ Option ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ เราก็จะได้หน้าจออย่างที่เห็นในจอภาพตอนนี้นะครับ อ่าต่อขอผมต้องบอกนิดนึงครับ ตอนนี้ผมใช้กล้องใช้ในการอัดภาพแล้วเสียงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่คิดว่าคงจะชัดเจนพอสมควรนะครับ เอาละครับ เราเรามาเริ่ม process กันต่อเลยดีกว่า คือตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามีฮาร์ดดิสก์อยู่ รูปฮาร์ดดิสก์อยู่ สาม ตัวใช่ไหมครับ คือให้เรา tab ไปนะครับ แล้วให้เลือก ตัว เอส ดี card ที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ ส่วนด้านล่างที่เป็น drop down list ตัวนี้เราก็จะเลือก connect ที่ Wi-Fi เราก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้อง connect ครับ เดี๋ยวเราไป connect ทีหลังหลังจากที่เรา install แล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้ให้น้องๆใช้ key tab หรือใช้ arrow key ที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนไปที่ตัว เอส ดี card หรือว่าถ้าใครใช้ ยู เอส บี card ก็ให้เลือกไปตรงนั้นนะครับ แล้วให้กด enter นะครับ ตอนนี้เครื่อง Mac เราก็ ทำการบูตโดย ใช้ตัว ยู เอส บี bootable ที่เราสร้างขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องเราก็ได้ได้ถูกบูตขึ้นมาโดยใช้ เอส ดี เอส ดี card ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ น้องๆก็จะเห็นตัวเลือก สี่ ตัวเลือกในหน้าจอในตอนนี้นะครับเมาส์ก็สามารถใช้ได้นะครับ ให้เราเลือกที่ Disk Utility นะครับ แล้วก็คลิก Continue ก็คือในขั้นตอนนี้เราจะไปทำการลบข้อมูลที่อยู่ใน Macintosh เอช ดี แล้วนะครับ ที่เราเคย install ตัว OS X ก่อนหน้านี้เอาไว้นะครับ ให้เรามาคลิกเลือกที่ Macintosh เอช ดี นะครับ แล้วก็ให้มาคลิกที่ Erase นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี pop up มาถามเราว่าให้เราตั้งชื่อเป็นอะไร แล้วก็ format เป็น file system อะไร เราก็ใช้ค่า default เลยนะครับ โดยค่า default เลยนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าแน่ใจแล้วให้เรากด erase ไปนะครับ ขั้นตอนนี้เครื่องเราก็ ตัว Macintosh เอช ดี ก่อนหน้านี้ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในนี้เราก็ จะถูกลบไปทั้งหมดนะครับ ถ้าแน่ใจแล้วก็ มากด erase กันเลยครับ หลังจาก erase ตรงนี้ไปแล้วครับ เครื่องเราก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิก Done ตรงนี้นะครับ เราก็ให้ปิด Disk Utility ไปได้เลยนะครับ มันก็จะกลับมาหน้า หน้าแรกให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้ให้เราเลือก install OS X ตรงนี้นะครับ upgrade หรือ install ตัวนี้ครับ แล้วให้กด continue ครับ ก็คือตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ install OS X El Capitan แล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ เราให้กดเราให้เรากด continue ต่อไปเลยนะครับ แล้วก็มา agree นะครับ หลังจากนั้นเราก็ agree ไปนะครับ ตอนนี้ระบบจะถามเราว่า จะให้เราลง โอ เอส OS X เนี่ยที่ disk ตัวไหน เราก็เลือกไปที่ Macintosh เอช ดี นะครับ ซึ่งเป็น primary disk ของเรานะครับ แล้วก็กด install ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะทำการ install operating system ของ Apple ครับ OS X El Capitan ลงไปใน hard disk ที่ชื่อว่า Macintosh เอช ดี นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับระบบ กำลังทำการ install หรือติดตั้ง OS X El Capitan ลงไปในเครื่องของเรานะครับ ก็คงจะใช้เวลาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ยังไงแล้วเดี๋ยว ตอนที่ระบบติดตั้งเสร็จเรากลับมาดูหน้าจอหลังจากนี้กันนะครับ Process ในการ install หรือติดตั้ง OS X El Capitan นะครับ เราก็ใช้เวลาไป สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ระบบได้การติดตั้งก็ เราก็จะเห็นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำ step ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ให้เลือกอประเทศนะครับ เราก็ ตอนนี้ผมเลือกเป็น United States ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ทีหลัง ให้เราคลิก continue นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกคีย์บอร์ดนะครับเป็น ยู เอส ไว้ก่อนนะครับ เราคลิก continue ครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เราสามารถเซตได้ที่หลังนะครับ ต่อมาหน้านี้นะครับ ก็จะระบบก็จะถามว่าให้เรา transfer information หรือเปล่า ตอนนี้เราก็ยังไม่ต้อง transfer อะไรนะครับ ให้เราคลิก continue ไปได้เลยนะครับ enable location หรือเปล่า อ่า ตอนนี้เราก็คลิก continue ไปก่อนนะครับ ก็ให้ถามเรื่อง agree license อีกครั้งนึงนะครับ เราก็กด agree ไปแล้วกันครับ แล้วก็ agree ครับ อีกครั้งหนึ่ง ตกลงนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เครื่องก็จะให้ใส่ user name user admin หลักที่เราใช้นะครับ เราก็ใส่ user เราไปได้เลยนะครับณตอนนี้ ครับ หลังจากเราใส่ไปแล้วเบื้องต้นนะครับ แต่ตรงนี้เราก็ยังสามารถไปแก้ไขได้ภายหลังนะครับ ก็ให้เราใส่ไปก่อนนะครับ แล้วคลิก continue ครับ มาถึงหน้านี้นะครับระบบก็จะให้เราเลือก time zone นะครับ เราก็สามารถมาเลือกมาเลือกจากแผนที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมลองคลิกดู Thailand Bangkok นะครับ แล้วก็คลิก continue ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ continue ผ่านไปเลยนะครับ เอาละครับ การติดตั้งและ install OS X El Capitan เราก็ได้ทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ณ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องอที่เป็น OS X El Capitan เวอร์ชันใหม่ของทาง Apple นะครับ มาใช้งาน ก็สำหรับการ install และติดตั้ง OS X El Capitan ก็มีเท่านี้นะครับ คิดว่าไม่น่ายากเกินไปก็ลองให้น้องๆ ลองทำตามดูจากวิดีโอได้เลยครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็มาเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ